พ่อทำอะไรหอมจัง
ไม่บอก นี่นะครับ เดี๋ยวลองชิมดู ได้เลยฮะ อร่อยแน่นอน วันนี้เราก็จะมาทำแกงหน่อไม้นะครับ แกงแบบ ทางเหนือหรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่า มันวัตถุดิบนะครับ หน่อไม้นะฮะ แต่เป็นหน่อหวาน เดี๋ยวเราจะต้มแป๊บเดียวมันก็สุกแล้วนะครับ แล้วก็มีชะอมนะครับ วันนี้ก็ผมเข้าสวนนะครับ ก็จะมีมะเขือเปราะ นะครับ แล้วก็มีเห็ดหูหนูนะครับ ที่มันขึ้นตรงต้นมะม่วงนะครับ ก็เก็บมานะครับ ส่วนในเรื่องของน้ำพริกนะครับ ก็จะมีกระเทียมหอมแดงนะครับ แล้วก็ใช้พริกขี้หนูนะครับ ตะไคร้ ส่วน ในเรื่องของเครื่องเราก็ใช้ตัวนี้ด้วยข่านิดนึงนะครับ ใช้อย่างละนิดละหน่อยนะครับ แต่ว่า ไม่รู้ว่าจะออกมาอร่อยหรือเปล่า แต่ว่า เดี๋ยวเราลองมา ทำกันดูนะครับ ใน เบื้องต้นเดี๋ยวเรามาตำน้ำพริกกันก่อน ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็ใส่เกลือไปเล็กน้อยก่อนนะครับผม จากนั้นเราก็เดี๋ยวเราใส่ข่าเลยแล้วกัน ใส่ทั้งหมดเลย เพราะว่าช่วงนี้โควิดครับ แล้วก็ในเรื่องของ กระเทียมนะครับ ก็ส่วนตัวชอบในเรื่องของความ แซ่บความเผ็ด เดี๋ยวเราใส่ให้หมดเลยที่เราเตรียมมานะครับ ผมว่ามัน น่าจะได้อยู่ครับ แล้วก็หอมแดงนะครับ ใช้ประมาณ2หัวเล็กๆนะครับ ใส่ให้หมดเลย เดี๋ยวเราตำก่อนนะครับ ขออนุญาตตำแป๊บนึง ทีนี้ผมก็จะใส่ ตะไคร้นะครับ ก็ใช้2หัว ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าเราตะไคร้เดี๋ยวเราหั่นก่อน เมื่อกี้เราไม่ได้หั่นเพราะว่า มันอ่อนเราตำได้ครับ แต่เดี๋ยวตะไคร้เราต้องช่วยในเรื่องของ การหั่นนิดนึงแล้วก็ตำต่อ อันนี้คือตะไคร้นะครับ ที่เราโขลกไปแล้วนะครับ ก็ ที่เราหั่นไปแล้วนะครับ มันก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราโขลกนิดนึง เราจะได้ทานมันด้วย หลังจากที่เราโขลกนะครับ เราก็จะได้ประมาณนี้นะครับ โอเค พร้อม ต่อไปอันนี้ก็คือ กะปิครับ ผมใช้ประมาณนี้ เราใส่ลงไปก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง กลิ่นหอมมากเลยครับ สุดยอด ต่อไปเป็นผงชูรสนะครับ ก็ใช้ประมาณนี้เลย ใส่ไปก่อน ใส่ไปในนี้เลย ง่ายๆ คิดว่าอยู่ในป่า อันนี้น้ำเริ่มเดือดนะครับ เพราะว่า หน่อไม้ที่เรามีเนี่ยมันเป็นหน่อไม้หวาน ก็คือเดี๋ยวเรา ใช้วิธีการลวก นะครับก็ ขออนุญาตลวกก่อนนะครับ โอเค หลังจากเราลวกเทน้ำแล้วนะครับ เดี๋ยวก็เราใช้วิธีการ เติมน้ำเข้าไปอีกรอบนึงครับ เพื่อทำน้ำแกง เอาพอประมาณนะครับ ดูน้ำพริกเราด้วย จากนั้นผมก็รอให้มันเดือดสักแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราค่อยใส่ในเรื่องของ เห็ดหูหนูนะครับ แล้วก็มีชะอม แล้วก็แถมด้วย มะเขือเปราะ พอดีว่าเราอยากทานนะครับ เราก็เตรียมมานะครับ ต่อไปก็เป็นหัวใจหลักนะครับ ก็คือผักย่านางนะครับ ผมใส่เลย นะครับ จะได้ตุ๋นออกมาเลยนะครับ หรือว่าบางคนอาจจะ ใช้วิธีการตำนะครับตำเอาน้ำแล้วมาใส่ก็ได้ แต่ผมขี้เกียจตำ หลังจากที่ใส่ หลายๆอย่างเข้าไปนะครับกลิ่นมันก็จะเริ่มทำให้แบบ น้ำลายเราไหลแล้ว เดี๋ยวเราลองชิมน้ำดูก่อนนะครับ ว่ารสชาติเป็นยังไง แต่ว่ากลิ่นที่มันชนจมูกเนี่ยหอมมาก นี่นะครับ เดี๋ยวลองชิมดู ได้เลยฮะ อร่อยแน่นอน ตอนนี้กลิ่นเริ่มหอมแล้วครับ พอดีว่าเรามีผักกวางตุ้งนะครับ แล้วก็ ผักกาดหอมนะครับ ที่ มีคนเขาให้มานะครับ ผมก็เดี๋ยวเราเอามาใส่ ก็จะได้เพิ่มรสชาติในเรื่องของความหวานขึ้นมานะครับ เพราะว่าตัวพริก มันรสชาติมันจะเผ็ดนิดนึงนะครับ พอน้ำเดือดนะครับ ต่อไป เดี๋ยวผมจะเอาชะอมนะครับ ที่เตรียมไว้แล้วนะครับ ใส่ลงไปเลย โอเค เดี๋ยวรู้ครับ อร่อยแน่นอน แต่มะเขือผมว่าจะไม่ใส่แล้ว เพราะว่าเดี๋ยวมันจะหวานเกินไป เดี๋ยวเราเอามะเขือไว้กินกับน้ำพริกนะครับ แล้วก็ตัวพระเอกนะครับ หรือตัวนางเอกก็คือ ใบย่านางนะครับ อย่าลืมเพิ่มความหอม รสชาติจะได้ หวานหอมเผ็ด
พ่อทำอะไรหอมจัง พ่อทำอะไรหอมจัง
ไม่บอก